สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ กะ สิพานี่แหละครับ เช็คแล้ว ว่า เห็นให้เปิดเห็นให้ครับมาเบิ่งมาเบิ่งให้ ที่รักษาได้ครับไอพี่น้องเบิ่งวิจารณญาณในการจับไก่ บ่ได้ทรมานมันเด้อครับนี่เห็นแบบเห็นไหมให้บ่ให้บักหลายเลย เพีย มันนี่การรักษา ของเทคนิคของผมนะครับโอ้ยเนี่ย แป้งนี่นะครับแป้งไม้แหละ ใส่เลยออกหมด บ่เป็นอันตรายครับ มี สมาชิกแนะนำผมไม่เจหนึ่งผมก็เห็นเลยเห็นมันได้ผลครับ ก็เลยใส่มาตลอดเลย ไก่กำลังไทยครับ เข้ม นี่ท่านเหมือนรถจะมีบ่มีน่ะเนาะ แต่ว่าคิดว่าดากที่มีอยู่ดอก โอ้ย อัน ผ่าน YouTube ไปเนาะเนี่ยนะ มันดิ้นมันดิ้น ผ่านมาควันกับลงรถ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับว่ามันได้ผลบ่ได้ผล มื้ออื่นเช้า เอาสั่งน้ำหนักครับ บักเข้มเนี่ยเคยได้สี่โลสอง มื่อนี้ผ่านมายี่สิบเอ็ดเดือน กำลังทายขน สิได้อีกโล บ่ได้มีเวลาจับเวลาเบิ่งเลยครับบ่ได้มีเวลาลูบน้ำเลยมีแต่เกียร์เงียแล้วก็เฝ้าไปเฝ้ามา สี่โล สอง โลสองโลสามนี่แหละ แสดงว่าไก่ตัวนี้อยู่ซ้ำนี่แหละ อ้วนคักละเต็มเลย อันนี้ก็เพิ่งเกียร์เงี้ยมาเต็มเงี้ยงเลย เกียร์เงี้ยเวลาคาบครับเวลาเต็มเงี้ยงนี่แหละ ว่าบ่มีเวลา เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง กะ เอาเป็นว่า นี่นะครับเทคนิคการขาให้กาเห็บ ก็บ่มีเห็บหรอกเนาะไก่นี่ เม่นไก่ให้ไก่นี่นะครับ แป้งหมา ส่วนยี่ห้อใดนี่คือกันหมดครับดีคือกันหมด ไปตามนี้แหละครับ